โอ้โหพี่น้องดูฮะ ผักชีใบเลื่อยฮะ มันเกิดใน กระถางต้นไม้ของน้าเล็ก นี่ฮะ มัน ไม่แน่ใจว่ามากับดินหรือเปล่าดินที่สวนพี่วินิตฮะบางที เมล็ดของ ผักชีใบเลื่อยมันกระเด็นมานะแล้วมาตก โอเคเดี๋ยวต้องจัดการ ปลูก นะเพื่อที่จะ ได้ใช้เป็นผัก
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
<laughs> นี่แหละครับความสุขใจอยู่ในสวนของน้าเล็กก็จะเป็นแบบนี้แหละ ก็ มีอะไรที่มันทำให้เรา สามารถที่จะเอามาใช้ประโยชน์ได้นะ ที่มีอยู่รอบๆตัวเราเนี่ย เราก็สามารถที่จะนะจัดการได้เลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยน้าเล็กก็จะลองดูว่า งัดงัดออกมาเพื่อไม่ให้รากเขาช้ำนะ สามารถที่จะไปปลูกต่อได้แบบ สบายๆนี่เห็นไหม ก็ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะ ตกใจหรือว่าเฉานี่ฮะ เอาไปปลูกได้เห็นไหมฮะ ง่ายๆฮะง่ายๆนะ โอ้โหแรงรุนแรงแต่ก็ไม่เป็นไรฮะเนี่ย คือผักสวนครัวที่มีประโยชน์ ชอบตรงที่ ลูกสาวทำ ส้มตำให้กินฮะเป็นตำป่าเนี่ย รสชาติอร่อยมากกลิ่นหอมของ เนี่ยผักชีใบเลื่อยเนี่ย มันสุดยอดจริงๆฮะ หรือไม่ว่าเราจะไปทำ แกงทำอะไรเนี่ยต้มยำอะไรเงี้ยนะ ใช้ผักชีใบเลื่อยเนี่ยโอ้โหกลิ่นหอมอร่อย ชื่นใจฮะ เดี๋ยววันนี้เราจัดการปลูกผักชีใบเลื่อยกัน หน่อเล็กๆก็เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวพอมันโตมันใหญ่ก็ค่อยขยายกันไปอีก อ่ะนี่ก็ได้พอสมควรละ ถือว่าเยอะอยู่นะน้าเล็กปลูกกับหม้อข้าวเลยนะเนี่ยนะ ที่อายุการใช้งาน สมบุกสมบันมากๆเลย ดูฮะเนี่ยสนิมขึ้นแล้ว ผ่านการปลูกต้นไม้มาหลายชนิด วันนี้มาทำเป็นเครื่องครัวบ้างนะ เดี๋ยวเรา จัดการปลูกกันเลยนี่ ง่ายๆนะ นี่ฮะ เอามาทั้งรากเก่าดินเก่า ใส่ลงไปแล้ววางไปเลยปั๊บ จัดไป ตัวนี้ อ่ะ อันนี้แพ็คแพ็คคู่แพ็คคู่ นะ จัดลงไปเลยฮะ ไม้นะเล็กต้องเก่งต้องแกร่งนะ นี่ปลูกแบบนี้รับรองได้ใช้ประโยชน์จริงๆฮะได้กินจริงๆมาทำกับข้าวได้ จัดลงไปดินแน่นๆเนี่ย ปลูกง่ายมากฮะนะ แต่คอยดูตอนรดน้ำไม่รู้จะขยันแค่ไหน นี่แหละคนขี้เกียจ อ้าวเรียบร้อยไหมฮะเรียบร้อยแล้วเห็นไหม ปลูกปุ๊บสวยงามปั๊บเลย ฝีมือของน้าเล็กก็อย่างนี้ก็ต้องรดน้ำนะค่อยๆรดเบาๆเพราะ กลัวเขาช้ำนะ อืม อ่ะงาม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  นี่แหละคือผักชีใบเลื่อยฮะ ปลูกแล้วเราต้องกินเองฮะ
ไงฮะ ฝีมือการปลูกผักชีใบเลื่อยของน้าเล็ก
ครับผม
ง่ายๆนะ แล้วเราก็ ดูแลกันต่อไปแล้วก็เอาไปไว้ในร่มรำไรก่อนนะเราให้เขาฟื้นตัวแล้วค่อยไปโดนแดดเพื่อสังเคราะห์แสงให้เขาโตขึ้นเรื่อยๆนะ ก็ใช้แสงแบบไม่ต้องเยอะนะประมาณร่มรำไร อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ